โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์หก หมู่ เก้า ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน เจ็ดสิบแปด คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเอ็ด คน ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวคณิษฐา โพธิ์ทรัพย์ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ผลการดำเนินงาน ตามยุทธศาสตร์ทั้ง ห้า ด้าน มีดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ผลการดำเนินงาน ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น จำนวน หก ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศ และมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น จำนวน หก ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการ สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรฐานที่ สอง ด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนปีการศึกษาละสองครั้ง จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด คน สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงาน การสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาตัส มาตรฐานที่ สาม ด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มาตรฐานที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนันและการทะเลาะวิวาท มาตรฐานที่ ห้า การบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรม ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ตามข้อ ห้าจุดสาม ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน จากผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร ได้รับรางวัลและผลงานดีเด่นดังต่อไปนี้ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่ห้าติดต่อกัน ได้รับเกียรติบัตรเข้าร่วมโครงการ ตำรวจประสานโรงเรียน หนึ่งตำรวจ หนึ่งโรงเรียน เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา จากสถานีตำรวจภูธรเพ็ญ ได้รับโล่เกียรติคุณ พร้อมเกียรติบัตร การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการ ได้รับรางวัล หมื่นครุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตพื้นที่ ได้รับคัดเลือก เป็นครูดีศรีอำเภอเพ็ญ เนื่องในโอกาสวันครู ครั้งที่ หกสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอเพ็ญ ได้รับเกียรติบัตรเป็นบุคคลที่มีความประพฤติดี มีวินัย สุจริต จิตสาธารณะดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ได้รับวุฒิบัตร การอบรมหลักสูตรพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ด้านจิตวิทยา เพื่อเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสพฐ ได้รับเกียรติบัตรในการเป็นวิทยากรการฝึกอบรม โครงการค่ายเยาวชนเสริมสร้างคุณภาพชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบ